สวัสดีครับ มื้อนี้ ผมสิพามาปล่อยแพะไปกินอาหารครับ ในตอนเช้าครับ อาหารแพะก็คือกระถินครับ เลี้ยงง่ายๆเนาะครับเนาะเลี้ยงกระถิน หลังจากที่เฮาเตรียม กระถินเรียบร้อยแล้ว เตรียมอาหารให้แพะเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ นี่ครับกระถินครับ ตัวนี้ลงมาก่อนแล้วลูกน้อยครับ นะครับ อยู่ทึ่งคอกพวกกำลังห้องเลย นะครับหอดง่ามสิได้กินอาหารแล้วฟ้าวแล้ว เลี้ยงแพะนี่เลี้ยงง่ายขอแต่เพียงแต่เฮาหากระถินได้ แต่ถ้าแบบเลี้ยงปล่อยเนี่ยคือ สิบ่ จำกัดว่าเป็นแต่กระถินนะครับ พืชชนิดใดมันก็กินได้เบิดเนาะครับเนาะแพะเนาะ อ๋อ บาดที่นี่ เปิดคอกให้เพิ่นบ้างเนาะ โอ้ เฮ้ย โต้น โดดลงก็มี นะครับเนาะ อ๋อเบิดแล้ว นี่ครับ กระถินนี่มันจะกินเบิดเลยครับ ที่มันยำได้มันจะยำไปเบิดเลยเนาะครับเนาะกระถินนี่ ก็คือกิ่งอ่อนๆ มันก็จะเคี่ยวกินเลย นะครับ ก็จะเหลือแต่ล่ำที่แข็งๆที่มันเคี่ยวพอได้ก็ นี่ครับ วันนี้ได้มีต้นกล้วยต้นนึงครับก็มาเสริมกัน ให้หลายก็บดีได้ต้นกล้วยเนี่ยน้ำมันหลายเฮ็ดให้แพะขี้เหลว แพะขี้เหลวแล้วมันจะป่วย ต้องเน้นที่กระถินเลย กระถินก็ตัดมาแต่ตอน เมื่อวานนี่ครับก่อนค่ำตอนบ่ายของเมื่อวานนี่ก่อนค่ำก็ตัดมา มันก็เลยดีครับ มันก็คือถ้าเราไปตัดตอนเช้านี่กระถินจะเปียกเปียกน้ำหมอก ก็เฮ็ดให้แพะขี้เหลวได้อีกอย่างหนึ่ง นะครับ เลี้ยงง่ายๆเด้อครับเลี้ยงแพะ น่ารักพร้อมเลยแพะนี่ เอาสวัสดีครับ